สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ชื่อของเจดอนซานโชมิดฟิลด์จากดอร์ทมุนด์กลับมามีข่าวพัวพันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างหนักอีกครั้ง โดยปีศาจแดงกำลังเจรจารุกคืบเพื่อคว้าตัวร่วมทีมให้ได้ในซัมเมอร์นี้ อนาคตของซานโชวัย ยี่สิบเอ็ด ยังคงหาบทสรุปไม่ได้ โดยช่วงที่ผ่านมาลูกทีมของโอเลกุน่าโซชาหวังจะปิดดีลลง โดยพวกเขาเพิ่งยื่นข้อเสนอ เจ็ดสิบ ล้านยูโร หรือ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท แต่โดนดอร์ทมุนด์ปฏิเสธกลับมา อย่างไรก็ตามปีศาจแดงยังไม่ยอมลดละความมุ่งมั่นที่จะนำตัวดาวเตะรายนี้มาช่วยปั้นเกมให้กับทีม โดยพร้อมจะเจรจากับเสือเหลืองอีกครั้งเพื่อหาข้อสรุปเรื่องค่าตัวให้ได้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า หากสุดท้ายแมนยูสามารถคว้าซานโชมาลากเลื้อยในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้สำเร็จ เดอะซันสื่อชื่อดังของอังกฤษจึงได้คาดการณ์สามไลน์อัพที่จะเกิดขึ้นกับปีศาจแดงไว้ดังนี้ สี่ สี่ สอง ระบบนี้อาจไม่ใช่แผนที่โอเลกุน่าโซชาชอบใช้สักเท่าไหร่แต่ครั้งนี้อาจเปลี่ยนไปเมื่อทีมได้ซานโชเข้ามาเสริมทัพ โดยในแผนนี้ดาวเตะทีมชาติอังกฤษ จะรับตำแหน่งปีกขวาตามถนัด และให้บรูโน่ เฟร์นันด์ยืนทำเกมทางซ้าย โดยมีสองกองหน้าอย่างมาคาราฟอร์ดและเอดิสันคาวานี่จับคู่ล่าตะข่ายพร้อมกัน สี่ สอง สาม หนึ่ง ขณะที่แผนนี้ถือเป็นระบบหลักของโซชาที่ใช้มาโดยตลอด โดยซานโชจะยังได้ยืนริมเส้นฝั่งขวาตามเดิม ผนึกกำลังกับแนวรุกร่วมกับบรูโน่ เฟร์นันด์และมาคาราฟอร์ด โดยมีเอดิสันคาวานี่ยืนหน้าเป้า สาม ห้า สอง ปิดท้ายด้วยระบบหลังสาม เริ่มที่วิงแบ็กสองฝั่งจะใช้อเล็กซ์เตเลสกับอารอนวานบิซาก้าคอยทำเกมสนับสนุนแนวรุก โดยมีบรูโน่ เฟร์นันด์จะรับบทบาทเพลย์เมเกอร์และให้เจดอนซานโชขึ้นไปยืนหน้าร่วมกับมาคาราฟอร์ด ซึ่งเป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจ เนื่องจากซานโชสามารถเล่นได้อย่างหลากหลายตำแหน่งในแนวรุก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมทุบคลังเพื่อคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดกลับมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้ง พร้อมส่งพอล ป็อกบาให้กับยูเว่เพื่อเป็นหนึ่งในข้อเสนอในช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานจากเดลิเมล อนาคตของโรนัลโดถือเป็นหนึ่งในมหากาพย์ของช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ หลังจากมีการยืนยันว่าเจ้าตัวต้องการย้ายออกจากถิ่นตูรินหลังจบฤดูกาล กาซาตาเดโรสปอร์ตรายงานว่าแม้ปารีสแซงต์แชร์แมงจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับโรนัลโดแต่ก็ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอเข้ามาจริงจัง ในขณะที่แมนยูไนเต็ดทีมเก่าของเขากำลังเตรียมข้อเสนอที่น่าดึงดูดให้พิจารณาในซัมเมอร์นี้ สื่ออิตาลีระบุว่าทีมปีศาจแดงพร้อมทุ่มค่าเหนื่อย สิบเจ็ด ล้านปอนด์ต่อปีให้กับดาวยิง ห้า บัลลงดอร์ในขณะที่ป็อกบายังไม่มีความชัดเจนเรื่องอนาคตในการค้าแข้งก็อาจถูกส่งตัวไปให้กับยูเวนตุสเพื่อเป็นหนึ่งในข้อเสนอครั้งนี้ด้วย แม้ว่าจะมีสปอร์ติ้งลิสบอนหนึ่งในสโมสรเก่าของโรนัลโดที่ถูกเชื่อมโยงเป็นข่าวด้วยก็ตาม แต่ด้วยปัญหาการเงินของสโมสรทำให้พวกเขาไม่สามารถจ่ายค่าเหนื่อยในระดับที่ดาวยิงวัย สามสิบหก ปีต้องการได้ เอดิสัน คาวานี่กองหน้าจอมเก่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวว่าเขาพร้อมอำลาทีมชาติหลังจบศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่กาตาร์ คาวานี่ค้าแข่งกับสโมสรชั้นนำทั้งในอิตาลีและฝรั่งเศส โดยเจ้าตัวแจ้งเกิดกับนาโปลีในศึกกัลโช่เซเรียอาก่อนจะมาไล่ล่าแชมป์กับแปแชร์ในลีกเอิงและย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อปีที่แล้ว นอกจากนี้คาวานี่ยังลงเล่นให้กับทีมชาติอุรุกวัยมาตั้งแต่ปี สองพันแปด ลงสนามไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบแปด เกมยิงไป ห้าสิบเอ็ด ประตู พร้อมกับเคยพาทีมเข้าสู่รอบ สี่ ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ ที่เยอรมัน และคว้าแชมป์โคปาอเมริกาสมัยแรกในปี สองพันสิบเอ็ด โดยเขาได้กล่าวถึงเรื่องการอำลาทีมชาติเอาไว้ว่า พูดกันตามตรงนั่นคือสิ่งที่ผมกำลังคิดอยู่พอดี ชีวิตของคนเรานั้นตั้งอยู่วัตถุประสงค์บางอย่าง ความปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จหรือไปให้ถึงเป้าหมาย ในมุมของเรื่องฟุตบอล เป้าหมายของผมในระดับทีมชาตินั้น โดยทั่วไปแล้ว คือการไปเล่นฟุตบอลโลกที่กาตาร์และอำลาทีมหลังจบทัวร์นาเมนต์เพื่ออุทิศเวลาให้กับครอบครัว คนของผมและทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับตัวผม โจเอล เกลเซอร์เจ้าของร่วมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวว่าจำนวนหนี้ของปีศาจแดงไม่มีผลกระทบในด้านการออกงบประมาณสำหรับการเสริมทัพแต่อย่างใด ตระกูลเกลเซอร์โดนสาวกแมนยูต่อต้านมานานแล้ว ก่อนที่กระแสขับไล่จะรุนแรงขึ้นในช่วงหลายวันที่ผ่านมา หลังจากที่พวกเขาเคยคิดจะให้ทีมไปลงเล่นในศึกยูโรเปียนซูเปอร์ลีกซึ่งทางกลุ่มทุนนักธุรกิจชาวเยอรมันก็พยายามลดกระแสความเกลียดชังของแฟนๆ โดยการมาร่วมงานประชุมกับแฟนๆ เกลเซอร์เผยกับแฟนๆในงานประชุมดังกล่าวว่า เราจะยังทำความสำรวจเกี่ยวกับเรื่องสนามต่อไปเหมือนกับที่ทำกันเมื่อปีก่อน รวมถึงวางแผนทำในสิ่งที่มีความหมายในปีนี้ เราคิดว่าตอนนี้เราอยู่ในสถานะที่ดี มันมีการพาดหัวข่าวใหญ่โตเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขด้านหนี้สินอยู่เสมอ หลังจากนั้นค่อยมีการเปิดเผยค่าใช้จ่ายประจำปีกันจริงๆ ผมขอย้ำเลยนะ ผมขอย้ำอีกครั้งเลยนะว่า การเป็นหนี้ไม่เคยส่งผลกระทบกับปฏิบัติการในด้านการเสริมทัพหรือด้านอื่นๆของสโมสรแม้แต่นิดเดียว เกลเซอร์เสริมว่าพวกตนฟังคำตำหนิของแกรี่เนวิลตำนานแบ็คขวาของทีมอยู่ตลอด หลังจากที่เนวิลมักจะออกมาจวกพวกเขาอยู่บ่อยๆ ผมรู้ดีว่าแกรี่ถ้าจะพูดให้เบาที่สุดคืออัดเราหนักมากๆ ซึ่งเราก็ไม่เป็นไรหรอก ทุกคนต่างก็มีมุมมองของตัวเอง มันมีวิธีมองถึงเรื่องนั้นสองแบบ แบบหนึ่งคือหุบปากอีกฝ่าย เพราะพวกเขาพูดจาไม่ดีใส่คุณและเมินเฉยต่อมันซะ ส่วนอีกแบบก็คือหยุดฟังคำพูดของอีกฝ่าย แต่ละคนต่างมีประเด็นที่ดี มีไอเดียที่น่าสนใจ คุณจะต้องรับฟังพวกเขาอย่างจริงใจ คุณเมินเฉยคนอื่นไม่ได้ เราไม่สามารถมองข้ามคำพูดเหล่านั้นได้ เราต้องรับฟังสิ่งนั้นเสมอ คุณไม่จำเป็นจะต้องทำให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นจริง มันไม่ได้ทำกันง่ายๆอยู่เสมออยู่แล้ว บางครั้งหลายอย่างมันก็ซับซ้อนมากกว่าเรื่องอื่น แต่แกรี่เป็นตำนานของสโมสร เขาทำหลายอย่างให้กับสโมสรแห่งนี้ แกรี่มีไอเดียที่ดีหลายอย่าง มีความคิดที่ดี และเราก็รับฟังความเห็นเหล่านั้น เปิดห้าอันดับนักเตะในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ที่ลงเล่นให้กับสโมสรต้นสังกัดและทีมชาติเยอะที่สุดตั้งแต่โควิดระบาดจนต้องล็อกดาวน์ บรูโน่ เฟร์นันด์กองกลางทีมชาติโปรตุเกสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นนักเตะที่ลงสนามเมื่อคิดเป็นจำนวนนาทีเยอะที่สุดตั้งแต่ล็อกดาวน์ในบรรดาผู้เล่นทุกคนที่เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์ยุโรป บรูโน่ลงเล่นไปทั้งหมด แปดสิบเอ็ด เกม คิดเป็น หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นาที กับทั้งแมนยูไนเต็ดและทีมชาติโปรตุเกส นับตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมา ขณะที่แฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังทีมชาติอังกฤษเพื่อร่วมทีมปีศาจแดงตามมาเป็นอันดับสองที่ หกพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า นาที ห้าอันดับนักเตะในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ที่ลงสนามคิดเป็นนาทีมากที่สุดตั้งแต่ล็อกดาวน์โควิด สิบเก้า บรูโน่ แฟร์นันด์ แปดสิบเอ็ด เกม ลงเล่นไป หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นาที สอง แฮร์รี่แม็กไกวร์ เจ็ดสิบสอง เกม ลงเล่นไป หกพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า นาที สาม จารุจิ ดอนนารุมม่า เจ็ดสิบเอ็ด เกม หกพันสี่ร้อยยี่สิบ นาที สี่ รูเบน ดิอาส เจ็ดสิบสาม เกม หกพันสามร้อยสามสิบ นาที ห้า แคปเปอร์ ชไมเคิล เจ็ดสิบ เกม หกพันสองร้อยห้าสิบหก นาที บริษัทดอร์ทมุนด์เล็งที่จะดึงดอนเยลมาเล่นมาทำหน้าที่หากต้องเสียเจดอนซานโชให้กับแมนยูไนเต็ด ปีทีมชาติอังกฤษตกเป็นข่าวกำลังย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งตอนนี้เหลือเพียงขั้นตอนการตกลงค่าตัวระหว่างดอร์ทมุนด์กับปีศาจแดงเพราะนักเตะตกลงสัญญาส่วนตัวกับปีศาจแดงไปแล้ว ทำให้บิลสื่อดังเยอรมนีรายงานว่าดอร์ทมุนด์กำลังพิจารณาการดึงตัวมาเล่นปีตัวเก่งของ พี เอส วี มาใช้งานแทนโดยคาดว่าแข้งทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้จะมีค่าตัวประมาณ สามสิบ ล้านยูโรเช่นกัน ซึ่งนักเตะมีสัญญาอยู่กับต้นสังกัดไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ การย้ายทีมดังกล่าวอยู่ที่ว่าเจดอนซานโชจะไปร่วมทัพปีศาจแดงตอนไหน ซึ่งตอนนี้มีรายงานว่าปีศาจแดงยังเสนอเงินค่าตัวน้อยกว่าที่ดอร์ทมุนด์ต้องการอยู่ประมาณ ยี่สิบ ล้านด้วยกัน สลับมาเล่นถือว่าได้รับการจับตามองจากหลายทีมอย่างมากในช่วงก่อนหน้านี้แม้จะมีอาการบาดเจ็บรุนแรงเล่นงาน แต่ซีซั่นที่ผ่านมาก็ระเบิดผลงาน ยี่สิบเจ็ด ประตู สิบ แอสซิสต์จาก สี่สิบห้า นัดให้กับ พี เอส วี วิกตอร์ เดเดเลฟกองหลังทีมชาติสวีเดนรับตำแหน่ง Man of the Match ในเกมเสมอกับสเปนไป ศูนย์ศูนย์ เดเดเลฟลงเล่นตัวจริงช่วยสวีเดนต้านทานเกมรุกของสเปนเอาไว้ได้ตลอดทั้งเกมก่อนเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ในศึกยูโร สองพันยี่สิบ รอบแรกกลุ่ม เอ แนวรับจากแมนยูไนเต็ดเปิดใจหลังเกมว่า เกมนี้เป็นเกมที่ยากมากเรารู้ดีว่าจะต้องเจอกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งและการยันเสมอได้ถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์เป็นวันที่ดีจริงๆทั้งนี้ตลอดทั้งเกมสวีเดนครองบอลเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านบอลสำเร็จ หนึ่งร้อยสาม ครั้งและได้ยิง สี่ ครั้งเข้ากรอบ หนึ่ง ครั้ง ขณะที่สเปนผ่านบอลสำเร็จ แปดร้อยห้าสิบสอง ครั้งและยิงไปถึง สิบเจ็ด ครั้งเข้ากรอบ แปด ครั้ง นัดถัดไปสวีเดนจะพบกับสโลวาเกียที่ชนะโปแลนด์มา สองหนึ่ง ในวันศุกร์ที่ สิบแปด มิถุนายนนี้